สวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกท่านครับเจอกันวันที่สิบหกพฤศจิกายนพี่น้องครับ วันรวยพี่น้องวันนี้วันรวยนะครับ ก็วันนี้พามาดูตอชวนชมพี่น้องครับ วิธีการเลือกตอนะครับ หรือต้นแม่พันธุ์นั่นเองพี่น้อง มีวิธีการเลือกแบบไหนดีนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวพามาดูกันในคลิปนี้เลยนะครับ ก่อนอื่นจะพามาดูดอกหงเหินพี่น้องครับ ความสวยของหงเหินพี่น้อง นี่นะครับ เมื่อเวลาเขาบานเต็มที่พี่น้องครับนี่แหละครับใหญ่มากดอกเขาจะใหญ่มากพี่น้องครับ เห็นนะครับ หงเหินนะครับพี่น้องครับเป็นรากธรรมชาติพี่น้อง ผมก็ได้เสริมเข้าไปนะครับเสริมเข้าไปหนึ่งกิ่งพี่น้องครับนั่งแท่นเอาไว้นะครับ เพื่อให้เป็นแฟนซี อนาคตอาจจะตัดเสริมไปเรื่อยๆพี่น้องครับเพื่อให้มันดูดีดูสวยงามนะครับสำหรับดอกหงเหิน ก็คลิปนี้พี่น้องครับพามาดูตอแม่พันธุ์นะครับ วิธีการเลือกตอแม่พันธุ์ เพื่อจะเอาไปต่อยอดนะครับ เมื่อเรามีกิ่งชวนชมอยู่ เราอยากจะขยายพันธุ์พี่น้องครับ เพื่อทำพันธุ์นะครับ ซึ่งเป็นชวนชมที่ เรามองดูแล้วมันสวยนะครับสีสวย ดอกดกนะครับ เราอยากขยายพันธุ์พี่น้องครับก็มีวิธีการเลือก ตอแม่พันธุ์นะครับ ยกตัวอย่างนี้เลยพี่น้องครับ ชวนชมที่ผมนั่งแท่นเอาไว้นะครับนี่ จากเดิม อยู่อีกต้นหนึ่งพี่น้องครับ ปลูกมาแล้วก็ไม่ยอมแตก ไม่ยอมแตกกิ่งไม่ยอมแตกยอดแตกใบนะครับไม่ยอมมีดอกให้ นั่นเป็นเพราะว่า ตอแม่พันธุ์ไม่ดีไม่สมบูรณ์นะครับ ผมก็เคยบอกไปแล้วพี่น้องครับว่าตอต้นนั้นมันไม่ดีนะครับผมก็เลย เอามาไว้ ต้นนี้พี่น้องครับ ต้นนี้ก็ เอาไว้แจก เอฟ ซี นั่นแหละนะครับทำไว้พี่น้องครับเดี๋ยวมันจะหายก่อน การเลือกตอแม่พันธุ์พี่น้องครับนี่ผมเลือก กิ่งที่มัน สมบูรณ์มากๆเลยพี่น้องครับนะเป็นชวนชมที่สมบูรณ์นะครับ กิ่งจะเท่ากัน โตเท่ากันพี่น้องครับ โดยที่ กิ่งกิ่งนั้นจะต้องอ้วนหน่อยนะครับพี่น้องครับอาจจะมีสั้นบ้างยาวบ้างนะครับ แต่มันก็ สมเหตุสมผลกับลำต้นพี่น้องครับ ผมก็เลยเอามา ทำการนั่งแท่นขยายพันธุ์ ก็เป็นไม้ดำนะครับจะสังเกตเห็นกิ่งนี้นะครับพี่น้องครับนี่มันสั้นกว่านะครับมันสั้นกว่า มันเล็กนะครับ เหตุผลที่ผมเลือกต้นนี้ก็เพราะว่า อีกห้ากิ่งมันโตมากพี่น้องครับกิ่งมันสมบูรณ์มาก กิ่งนี้ถึงมันจะสั้นพี่น้องครับแต่ว่ามันไม่ได้เรียวยาวนะครับมันอ้วน กิ่งมันอ้วนพี่น้องนะครับ พี่น้องจะสังเกตเห็นนะครับนี่ สั้นกว่าเขานะครับกิ่งนี้จะสั้นนะครับแต่กิ่งอ้วนพี่น้อง จากการนั่งแท่นแล้วพี่น้องครับมันติดแล้วเห็นไหมครับมันแตกแตกกิ่งดีมากพี่น้องครับ นี่เห็นไหม จากหนึ่งกิ่งเป็นสามเป็นสี่กิ่งพี่น้องครับ นั่นเป็นเพราะว่า ต้นแม่ มันสมบูรณ์มากนะครับนี่พี่น้องครับ จะสังเกตเห็นเลยนะครับพี่น้องครับแตกต่างกันมากนะครับ แตกต่างจากต้นเก่ามากพี่น้องครับ นี่ก็เป็นเหตุผลที่ผมเลือก ต้นแม่พันธุ์ต้นนี้เอามาขยายพันธุ์ชวนชม สีดำเนี่ยนะครับพี่น้องครับ ครับผมพี่น้องครับนี่ก็อีกหนึ่งต้นพี่น้อง นะครับ ที่เหมาะแก่การเอาไว้ทำแม่พันธุ์พี่น้องครับ เราจะต้องเลี้ยงไปก่อนนะครับพี่น้องครับเลี้ยงเอาสักนิดนึงนะครับนี่ พี่น้องจะเห็นว่ามันมีกิ่งเล็กๆอยู่นะครับ กิ่งเล็กๆบางกิ่งก็อ้วนใหญ่ยาวนะครับ แต่เหตุผลที่ผม บอกว่า ต้นนี้เหมาะแก่การทำแม่พันธุ์ก็คือ ต้นเขายังเล็กอยู่พี่น้องครับ ต้นยังเล็ก แต่กิ่งเขาอ้วนยาว กิ่งใหญ่ นี่นะครับพี่น้องครับ เราแค่เลี้ยงให้เขาอ้วนกว่านี้ก่อนพี่น้องนะครับ แล้วเราค่อยทำการนั่งแท่นขยายพันธุ์ ชวนชมที่เราชื่นชอบนะครับ ไม้ดำพี่น้องครับไม้ดำนะครับถ้าไม่จำเป็นเราก็ อย่าไปทำไม้สีนะครับพี่น้องครับเราควรจะหา กิ่งชวนชมที่มันมีดอก สวยๆดอกดกๆนะครับประเภทไม้อาราบิคัม เอาไว้ประกวดประมาณนั้นพี่น้องครับเอามาทำการนั่งแท่นนะครับ ต้นนี้ก็ ไม่แนะนำนะครับไม่เหมาะแก่การเอาไปทำไม้สีเสียดายไม้พี่น้องนะครับ ต้นเขายังเล็กอยู่พี่น้องครับแต่เขาให้กิ่งเยอะ และกิ่งเขาอ้วนสมบูรณ์พี่น้องนะครับ ถ้าเราเอาไปนั่งแท่นไม้ดำด้วยกัน มันก็จะส่ง ส่งยอดดีพี่น้องครับ ชวนชมนะครับเวลามันติด ถ้าแม่พันธุ์มันดีและสมบูรณ์ มันจะส่งยอดดีพี่น้องครับ กิ่งที่เราเอาไปนั่งแท่นหรือเอาไปเสียบยอดเขาจะแตกกิ่งแตกใบเยอะมากนะครับ นั่นก็คือ แม่พันธุ์ที่เรานำมา ต่อยอด มันสมบูรณ์มากนะครับ อันนี้สำคัญนะครับพี่น้องครับสำหรับการเลือกแม่พันธุ์นะครับ ไม่ใช่ว่าเราอยากจะขยายพันธุ์ชวนชม <coughs> ก็เลือกเอาเลยหยิบเอามานะครับ แต่เราไม่ได้ดูไม่ได้สังเกตเลยนะครับว่า ต้นตอแม่พันธุ์ ที่เราจะเอามาใช้ มันสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์นะครับพี่น้องครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการเลือกกิ่งเลือกต้น สำหรับเอามาทำแม่พันธุ์ชวนชมนะครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นไม้ดำพี่น้องครับนี่คือ มงกุฎทองกิ่งดำ ผสมแบล็คฮอกนะครับ อันนี้เป็นมงกุฎทองนะครับมงกุฎทอง กิ่งดำนะครับพี่น้อง จะสังเกตเห็นว่ากิ่งเขาอยากจะดำหน่อยนะครับ ผมไม่ได้เอาน้ำมาฉีดให้ดูพี่น้องนะครับ ก็ให้ดูแค่แค่นี้แหละพี่น้องครับก็จะรู้เลยว่ามันดำจริงนะครับมันดำ ถ้าเราเอาน้ำมาฉีดมันก็จะดูดำกว่านี้นะครับในการทำคลิปนะครับพี่น้องครับ แต่ถ้าเทียบกับต้นนี้พี่น้องครับ ต้นนี้จะดำกว่า นะครับเพราะว่าเป็นไม้ดำทั้งต้นเลยนะครับเป็นไม้ดำทั้งต้นเลย ดอกก็จะดก ส่วนต้นนี้ ดำเฉพาะกิ่งนะครับ เราก็ต้องเลี้ยงไปพี่น้องครับเผื่อเขาจะ เปลี่ยนแปลงเป็นดำทั้งต้นนะครับ อันนี้ก็เหมาะพี่น้องครับนะเหมาะลักษณะไม้ที่เราจะเอามาทำแม่พันธุ์พี่น้อง เหมาะมากนะครับ ให้สมบูรณ์อีกหน่อยแค่นั้นแหละพี่น้องครับเพราะว่าเป็นไม้ที่เพิ่งเอาลงดินปลูกนะครับ ไม้ก็ยังไม่หักหรอกค้ำไว้อยู่นะพี่น้องครับ เอาไว้ทำพี่เอาไว้ทำพันธุ์พี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมจะหาสายพันธุ์มาเดี๋ยวจะไปหาขอซื้อเขาพี่น้องครับ เท่าที่ไปแอบส่องดูก็ประมาณสองร้อยกว่าบาทพี่น้องครับต่อหนึ่งต้นต่อหนึ่งเสียบนะครับ หนึ่งเสียบก็คือหนึ่งกิ่งนั่นแหละพี่น้องครับ เขาเอา นั่งแท่นไว้นะครับพี่น้องครับผมว่าจะไปหา ขอซื้อเขาอยู่พี่น้องครับเพื่อจะเอามาขยายพันธุ์นะครับ ชวนชมก็ไขว้สายกันไปเรื่อยพี่น้องครับใครอยากตั้งชื่อไหนก็ตั้งนะครับ วุ่นวายไปหมดเลยสำหรับชื่อชวนชมนะครับพี่น้อง สวนใหญ่ๆเขาก็อยากมีชื่อไม้เป็นของเขาก็ตั้งนะครับพี่น้องครับ บางคนก็มีใบเซอร์ด้วยรับรองนะครับรับรองสายพันธุ์นะครับ ส่วนต้นชวนชมพี่น้องครับที่ไม่เหมาะแก่การเอาไปทำแม่พันธุ์นะครับพี่น้องครับก่อนจากกันพี่น้อง นี่เลยครับพี่น้องครับต้นนี้นะครับ ต้นนี้จะบอกเลยนะครับพี่น้องครับไม่เหมาะแก่การจะเอาไปทำแม่พันธุ์เลยนะครับ ถึงแม้ลำต้นจะใหญ่เป็นเพราะว่าไม้มันมีอายุเยอะนะครับไม้ต้นนี้ก็ หกเจ็ดปีเข้าไปแล้วพี่น้องครับ ที่บอกว่าไม่เหมาะแก่การเอาไปทำแม่พันธุ์พี่น้องครับจะสังเกตเห็นกิ่งนี่นะครับ ไม้อายุเยอะ กิ่งพวกนี้ สูงยาว นะครับ สมบูรณ์ แต่มีกิ่ง เล็กๆเยอะแยะเลยพี่น้องครับหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ห้ากิ่งนะครับ ยังเล็กอยู่ ยังสั้นอยู่พี่น้อง ทั้งที่กิ่งพวกนี้มันโตแล้ว มันยาวแล้วนะครับพี่น้องครับแต่ว่ามันยังมี กิ่งเล็กๆแบบนี้พี่น้องครับเห็นไหม ทั้งที่ไม้มันมีอายุเยอะแล้วนะครับพี่น้องครับ แต่ว่า กิ่งไม่สมบูรณ์นะครับ ไม้ต้นนี้พี่น้องครับที่บอกว่าไม่เหมาะแก่การเอาไปทำแม่พันธุ์เพราะว่ามันส่งยอดไม่ดีนะครับ มันส่งยอดใหม่ไม่ดีพี่น้องครับ จะสังเกตเห็น มันเล็กเกินไปพี่น้องมันมีกิ่งเล็ก ปะปนมานะครับ มันจะส่งยอดไม่ดีเท่าไหร่นะครับพี่น้องครับ ผมก็เลยไม่แนะนำนะครับในลักษณะการเลือกไม้ ในสไตล์ของผมเองนะครับพี่น้องครับ ก็แนะนำนะครับพี่น้องครับถ้าเป็นแบบนี้ก็ เอาไว้ทำไม้สีแฟนซีจะดีกว่านะครับ ควรจะเลือกหาต้นที่มันส่งยอดดีๆพี่น้องครับ กิ่งอ้วนๆนะครับ กิ่งอ้วนๆไม้ที่มันสมบูรณ์ดีเอามาทำแม่พันธุ์มากกว่านะครับ ครับผมพี่น้องครับ คลิปนี้ก็เป็นการ เลือกต้นแม่พันธุ์นะครับพี่น้องครับที่เราจะมาขยายพันธุ์ชวนชมนะครับเอาไว้ทำแม่พันธุ์นะครับ ก็เป็นการเลือกต้นนะครับเลือกต้นตอพี่น้องครับ <coughs> ก็ตามที่บอกไปเราต้องหาไม้ที่มันสมบูรณ์พี่น้องครับ กิ่งที่มันยาวเท่าๆกันนะครับ เราต้องเลือก นะครับถ้าจะทำแม่พันธุ์เราต้องเลือกพี่น้อง เวลาทำการนั่งแท่นหรือเสียบยอดมันจะส่งยอดดีกว่ากันนะครับมันจะแตกใบแตกกิ่งเยอะนะครับเหมือนกับต้นนี้นะครับพี่น้อง เห็นไหม มันจะส่งผลดีกับชวนชมของเรานั่นเองนะครับพี่น้องครับ ต้นไหนที่ไม่สมบูรณ์นะครับดูด้วยก่อนจะเอาไปทำพันธุ์นะครับ เดี๋ยวมันจะมีปัญหาภายหลังพี่น้องนะครับผม นี่ก็เป็นวิธีการเลือก ต้นแม่พันธุ์นั่นเองนะครับพี่น้องครับ ไปแล้วพี่น้องครับเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องนะครับ พลาดประการใดขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ